มีสิทธิ์รอดว่ะ อ้าวไม่ได้กินกูอ่ะ ไวกูไวกว่าเอาสิ เพื่อนโอ้โหนั่นเป็นล้มอีกเว้ย เราต้องเปิดก่อนแล้ววะ เอา เวนแล้วมึงเอ้ย มันมีไอ้นี่เฮ้ยมันทำล็อกได้อะ อืม แล้วมาประตูนี้ซะด้วยนะ อะไรมันจะหายอ่ะ ไม่เห็นกูหรอกมึง คงกลัวเราไปเปิดทางโน้นเลยดิ อีกตัวนึงมันทำอะไรวะ ไปช่วยเพื่อนสิเออ ต้องรอดเราต้องรอด เปิดได้แล้วแหละถ้ามีเพื่อนเยอะ Come on Come on let's go เอาเพื่อนเจ็บ ใส่เพื่อนออกฝั่งโน้นเลย เฮ้ยเดี๋ยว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 ชดชดยิงไม่ถูกแล้วมึง ไปแล้วกู โอ้โหเพื่อนก็วิ่งตามเลยติดเลย ไงไง โอ้โห กว่าจะได้ออกได้ จะเจอตัวนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะไอตัวปามีดเนี่ย สุดยอดนะ แต่เราก็ออกมาได้โอ้ย ก็ยังชั่วแล้วได้ออกแล้ว เจ้า ไปแล้วครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เดสบายเฮ้ยอีหยังวะ